คลื่นเจ้าพระยามหานทีระลอกพริ้วถาโถมเข้าสู่ตลิ่งที่เคยเป็นท่าเทียบเรือสินค้าใหญ่ในอดีตของบางกอกนับร้อยปีที่ล่วงมา บ้านช่างนาคคือชุมชนเก่าแก่ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี บริเวณหลังวัดอนงคารามเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร แม้กาลเวลาจะล่วงเลยมายาวนานเพียงใดก็ตาม บ้านช่างนาคยังคงดำรงวิถีชีวิตและจิตวิญญาณสืบทอดแบบฉบับดั้งเดิม ของผู้คนยุคบางกอกตอนต้นจนถึงปัจจุบัน ได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ วันนี้สภาพบ้านเรือนของชุมชนช่างนาคจะทรุดโทรมโรยราไปตามกาลเวลาที่ล่วงผ่านมาหลายชั่วอายุคนแล้วก็ตาม แต่ความสง่างามในรูปทรง ของสถาปัตยกรรมเรือนไทยโบราณ ยังคงอวดตัวอย่างองอาจ ผงาดเด่นด้วยกระจกหลายสีสวยงามคละเคล้าไปกับลวดลายวิจิตรของปูนปั้น และลูกกรงเหล็กดัด ที่ส่อแสดงถึงฝีมือประณีตของช่างชั้นสูงในอดีต บ้านช่างนาคจึงดุจเสมือนสื่อเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ ที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของคนบางกอก จากอดีตสู่ปัจจุบัน ชุมชนแห่งนี้ปรากฏเป็นที่รู้จักทั่วพระราชอาณาจักรไทยคราเมื่อสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงพระนิพนธ์พระราชประวัติของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ความว่า บ้านเมื่อจำความได้ แม่ก็อยู่ที่ธนบุรีแล้วที่ซอยซึ่งปัจจุบันเป็นซอยวัดอนงบ้านนั้นเหมือนห้องแถวชั้นเดียว บ้านจะเป็นส่วนหนึ่งของอาคารซึ่งก่อสร้างด้วยอิฐหลังคาเป็นกระเบื้อง และประกอบด้วยหลายชุด ด้านหนึ่งของบ้านมี 4-5 ชุด ชุมชนแห่งนี้นับได้ว่ามีอิทธิพลต่อการเจริญวัยและการเรียนรู้ขององค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นอย่างยิ่งในยามที่ยังทรงพระเยาว์อยู่กอบกับวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลของพระชนนีคำทำให้สมเด็จย่าเป็นสตรีที่ได้เรียนหนังสือในยุคนั้น
ถ้าที่ได้ฟังมาก็เคยมาเรียนหนังสือไทยกับสมเด็จ พระพุทธจารย์นวมสมัยนั้นก็ ยัง เป็น พระ ธรรมดาอยู่
วิถีชีวิตของสมเด็จย่าในสมัยนั้นจึงทรงใกล้ชิดและผูกพันกับพระศาสนาสืบต่อมา ฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกันใหญ่ย่อมเพศผิวพรรณแผกบ้าง ความรู้อาจเรียนทันกันหมด ยกแต่ชั่วดีกระด้างอ่อนแก้รือไหว พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงแสดงถึงความแตกต่างของบุคคลที่ความดีชั่วของบุคคลนั้นๆซึ่งการที่บุคคลใดจะเป็นคนดีได้ก็ต้องได้รับการศึกษาอบรมเป็นอย่างดีเช่นกัน วัดอนงคารามจึงเป็นศูนย์กลางของการศึกษาเล่าเรียนของบุตรหลานชนชั้นขุนนางในสมัยก่อนและเป็นโรงเรียนแห่งแรกของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ส่งเข้าเรียนเมื่อยามปฐมวัยแห่งพระชนชีพ
ก็สมัยนั้นก็ มีชนะสาได้5 ขวบ ก็เคยมาเรียนหนังสือไทยกับสมเด็จ พระพุทธจารย์นวมสมัยนั้นก็ ยัง เป็น พระ ธรรมดาอยู่ยังไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรแต่ว่าต่อมาก็ได้รับประกาศกิตติคุณให้เป็นอาจารย์สยามปริยัติสมเด็จย่าท่านก็ได้เคยทรงเล่าเรียนอยู่ที่นี่ ซึ่งมีพระสหายอยู่หลายคนที่สนิทอย่างเช่น อาจารย์สังวาลปุคลนันท์เป็นต้น แล้วก็มี โยมศิลป์ทองเปล่งศรี อันนี้บอกเคยนั่งเรียนโต๊ะเดียวกันเคยเล่าให้ฟังสมัยตั้งแต่ อาตมาเป็นพระเด็กๆอยู่ที่ปัจจุบันนี่ก็ไม่มีที่ หลงเหลืออยู่แล้วเพราะว่าถนนสมเด็จเจ้าพระยานี่ ตัดรับสะพานพุทธมาก็รื้อกุฏิที่ สมเด็จท่านอยู่ออกไปสร้างใหม่ อยู่ในคณะสอง แต่ว่ามีบ่อน้ำกับต้นมะขามขึ้นคู่กันอยู่ที่ริมคลองสาน ซึ่งอยู่ติดกันนี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เคยให้ พันเอกพิเศษสนองเกตเพชร มาสอบถามดู ถึงสถานที่ต่างๆของเก่าๆแต่ยังปรากฏว่าเหลืออยู่บ่อน้ำคู่กับต้นมะขามแห่งเดียวที่อยู่ริมคลองตามที่ตรัสถามมา ซึ่งก็ได้อนุรักษ์ไว้
ต่อมาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงย้ายไปศึกษาต่อที่โรงเรียนศึกษานารี และโรงเรียนสตรีวิทยาตามลำดับ ด้วยพระนิสัยที่ทรงสุภาพอ่อนโยนมีพระเมตตาและขันติธรรมเป็นที่ยิ่ง จึงทำให้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเลือกศึกษาต่อ ในโรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์และหญิงพยาบาลแห่งศิริราชพยาบาลจนสำเร็จหลักสูตร และได้รับพระราชทานทุนเล่าเรียนวิชาพยาบาลต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา การนี้ จึงส่งผลให้วิถีชีวิตของพระองค์ พลิกผันมาเป็น สมเด็จย่าของแผ่นดิน
ยุวกษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เสด็จขึ้นครองราชย์สืบสันตติวงศ์ เมื่อทรงมีพระชนมายุเพียง 18 พรรษา ด้วยเหตุนี้ สมเด็จพระบรมราชชนนี จึงได้ทรงรับพระราชภาระถวายพระอภิบาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเคยพระราชทานสัมภาษณ์ถึงหลักการอบรมเลี้ยงดูเด็กว่า ต้นไม้นี้มันคล้ายๆคน ต้นบานชื่นนี้ฉันไม่ได้ปลูกด้วยเมล็ดแต่ไปซื้อต้นเล็กๆที่เขาเพาะแล้วมาปลูก แต่มันก็งามและแข็งแรงดี เพราะคนที่เขาขายนั้นเขารู้จักเลือกเมล็ดที่ดี และดินที่เขาใช้เพาะก็ดีด้วย เมื่อฉันเอามาปลูกฉันต้องดูแลใส่ปุ๋ยเสมอ เพราะดินที่นี่ไม่ดี ต้องคอยรดน้ำพรวนดินบ่อยๆ ต้องเอาหญ้าและต้นไม้ที่ไม่ดีออก เด็ดดอกใบที่เสียทิ้ง คนเราก็เหมือนกัน ถ้ามีพันธุ์ดี เมื่อเป็นเด็กที่แข็งแรง ฉลาด เมื่อพ่อแม่คอยสั่งสอน เด็ดเอาของที่เสียออก และหาปุ๋ยที่ดีใส่อยู่เสมอ เด็กคนนั้นก็จะเป็นคนที่เจริญและดีเหมือนกับต้นและดอกบานชื่นเหล่านั้น ปุ๋ยที่ดีสำหรับเด็กก็คือ สอนให้เด็กมีความซื่อสัตย์พูดความจริง เราจะทำอะไรให้เมืองไทย ถ้าไม่มีความรับผิดชอบจะไปช่วยเมืองไทยได้อย่างไร สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงเล่าถึงการอบรมพระราชโอรสและพระราชธิดาในสมเด็จพระบรมราชชนนีในพระนิพนธ์แม่เล่าให้ฟังว่า ทรงตักเตือนสั่งสอนไปเรื่อยๆไม่เคยมีพระราโชวาทของพวกนี้มันซึมเข้าไปเอง ของที่ว่าไม่ควรทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้มันซึมเข้าการอบรมสั่งสอนของพ่อแม่ที่ดีควรเป็นอย่างนี้ เช่นเรื่องการประหยัด ก็ได้ทรงสอนพระราชโอรสและพระธิดาตลอดมา พระองค์ไม่ทรงซื้อของเล่นพระราชทานมากนัก เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ยังทรงพระเยาว์ได้เสด็จไปร้านของเล่น ถ้าทรงโปรดสิ่งใดมากเป็นที่ต้องพระราชประสงค์ก็จะทูลสมเด็จพระบรมราชชนนีขอเป็นของขวัญวันประสูติล่วงหน้าไว้ก่อน และถ้าต้องพระราชประสงค์ของเล่นชิ้นอื่นๆต่อไปอีก ทั้งสองพระองค์ก็จะทรงเก็บเงินค่าขนมเข้าหุ้นซื้อของเล่นกันเอง การถวายพระอภิบาลยุวกษัตริย์เพื่อเตรียมพระองค์ให้พร้อมสำหรับการเป็นพระเจ้าแผ่นดินของคนไทยนั้น สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงใช้หลักการเช่นเดียวกับการอบรมเยาวชนให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า คือให้ทรงมีพระราชอุปนิสัยที่ดีงาม ที่สำคัญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระคุณสมบัติอเนกอนันต์ของการเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงไว้ซึ่งทศพิธราชธรรม และได้ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจอย่างหนักนานาประการ เพื่อราษฎรและประเทศชาติของพระองค์มาโดยตลอดดังเป็นที่ประจักษ์ถึงปัจจุบัน